สวัสดีครับนี่วันนี้เด็กอ้วนเราอิ่มนะครับไปอิ่มแล้ว
שלא יראה על ההנהלה.
เอา
החמוד הזה גמר לי דלי וחצי.
เอาสิดิเอาเอา
בואי מפה, קרני.
เด็กอ้วนอิ่มนะกินดิเพ่มาไป
עכשיו אנחנו הולכים לשטוף כלים.
กินดิ
ביי ביי.
ביי ביי, ביי חמודי.
ביי חמודי.
เด็กอ้วนอิ่มนะครับวันนี้ อิ่มนะครับดูสภาพเอาถอยเนี่ยกล้วยอ่ะเฮ้มาพิงถอยถอยลูกถอยเอากินกล้วยเข้ามาเนี่ยเข้ามาเนี่ยเอาดิเอาหาเอาเอาดิแกะเปลือกแกะเปลือกอ๋อแข่งกันแกะมาเพื่อนมาเอาแข่งกันแกะเปลือกนะครับดูขมอนขมอนโอ้แกะเปลือกก่อนแล้วอ่ะแกะเร็วมากเลย
这得快，快死了。
เออ slow slow เอานะฮะนี่ฮะเราจะแข่งกันแกะเปลือกนะครับผมตอนนี้เขาอิ่มมากอ๋อเอาเสมอเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ไม่มีแล้ว
เอาใหม่เอาไม่มีไม่มีกล้วยหมดแล้ว just moment one more time วันนี้เราแข่งกันแกะเปลือกนะเอาลูกแข่งกันแกะเปลือกเอาเอาละครับนี่นะฮะเราจะแข่งกันแกะเปลือกเอามันจะเหนียวหน่อยนะเอาแกะไวมากโอ้โหไม่น่าเชื่อนี่นะครับเอานะฮะเอามาดูกันแกะเปลือกหน่อยดูนี่นี่เขาจะขยี้ตรงนี้เอามือขยี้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 แล้วก็จะมือเขาจะแข็งมากแล้วก็บนสูงจับบนนี่หมดแล้วเอาเอาอ้อยไหมเอาไหมเอาอ้อยยังไม่แกะนะโอเคโอเคถอยมาจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บส่งเป๊ะมาจุ๊บจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บยังอืมจุ๊บก่อนลูกจุ๊บก่อนอืมมากอดก่อนจุ๊บดิจุ๊บจุ๊บดีนะอ่ะกอดดิกอดอ่ะไปลงอ่ะเอาเลยกอดอืมเด็กอ้อนเด็กอ้วนอิ่มแล้วครับวันนี้กอดหน่อยกอดเลยกอดเลยอืมจุ๊บไปที่จุ๊บดิดิเออนะ บนบ๊ายบาย เอฟ ซี บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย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 บนกูบ๊ายบายกูบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายจุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บส่งนะครับจุ๊บส่งจุ๊บส่งอีกทีโอเค thank you.